เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วครับ วันนี้มา test บ่อนะครับสี่บ่อ
เฮ้ยช่อนหรือเปล่าทำไมป่าเห็น
อันนี้ให้น้องเปียกร้อยโลปักช่องมาช่วย test ด้วยครับ ทั้งหมดสี่บ่อนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูกันว่า อ่าเดี๋ยวมาดูปลาตัวแรกก่อนครับ โอ้โหช่อนครับ
ช่อนไม่ใช่ช่อนธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดาครับ
ใหญ่ด้วย
ช่อนใหญ่ด้วย
โอ้ ยตัวโคตรใหญ่
ตัวนี้มีโลขึ้นครับ เอาเปียกอย่าสั่นเปียก
ขวาขวาครับขวาเดินขวาสิครับนะอย่าลงข้างล่างนะ
เปียกอย่าเพิ่งสั่น ดูนะครับ มีสวิงไหม
ลงน้ำเลยลงน้ำไปเลย
อันนี้บ่อนี่แค่ตีแค่ไม้เดียวครับโดนเลย
ไม่มีสวิงครับ
แปลว่าปลาหนาตัวมาก
อุ้ยเตรียมเงี้ยงจับจับช็อกก็ดึงขึ้นได้
เราดูเทพกันทีนี้
ตัวใหญ่ครับ ใช้ได้เลย
ใช้ประมาณโล
อันนี้พี่เจ้าของบ่อครับ ที่เรามาเทสเดี๋ยวเรา คอยดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดูชมปลาตัวแรกก่อน อ้าว
โอ้ยกดนักๆอุ้ยโดด
ป๊อบกาฬสินธุ์ โดดครับ อันนี้ของนติครับ ไม้ที่สองโดดเลย
ไอช่อน ไม้เดียวครับโดนเลย
ไม้เดียวครับโดดเลย แปลว่าหนามากครับบ่อนี้ก็โอเค น่าจะดี ไม่ใช่ว่าน่าจะดีครับ ดีมาก
หลุดแล้ว
ต้องจัด
ไม้เดียวโดนเลย
ปลาช่อนครับ ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวดูภาพนิ่งดีกว่าครับวิดีโอดูเยอะแล้ว เอ่อไม่ใช่อะไรครับ ผมยังไม่ได้เทสเลย อิจฉา